หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตำเหลาซิ่งแสบดากนะ ตักรวมได้ทุกอย่างนะครับ คิดเป็นขีดนะ ขีดละสี่สิบบาทนะครับ ร้านนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในร้านกันนะ ว่ามีอะไรมั่งนะ
น้ำลูก แล้วก็ดีๆนะ แล้วก็หยิบ
นี่ นี่นะทุกอย่างหยิบรวมได้เลย ขีดละสี่สิบบาท
ได้เลยนะครับ
นี่ยังไม่หมดนะ ตรงนี้อีกนี่ มีไส้ตันด้วยนะ
สองสี่ ยี่สิบสี่ของใครครับ
นี่ทุกอย่างคือสี่สิบบาทหมด อันนี้เป็นไข่หมึกนะครับ นี่
เปรี้ยวหวานปะ
แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ ไอ้ตำอะไรอยู่เอ่ย
นี่เหลาครับ เหลารวม หยิบได้เลยค่ะ
แม่ค้าไม่มองโคกอีกแล้ว
อยากกินอะไรช่างได้เลย รวมได้หมดเลยนะครับ
อันนี้ทุกอย่างคือหยิบรวมได้หมดสี่สิบบาทเนาะ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับทุกคน อันนี้ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองโมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ ถึงสามทุ่ม
ถึงสามทุ่ม
ใช่ อันนี้แปดสิบบาทนะคะ สามหกนะคะ
นี่ โอ้โห กลิ่นน้ำปลาร้าหอมมากนะทุกคน แค่กลิ่นปลาร้าก็ยั่วแล้ว อันนี้ขายทุกวันนะ
ครับขายทุกวันเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หยิบเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจแม่ค้าค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs>
หนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดของหนูนะลูกรสจัดไหมคะ ได้ลูก ยี่สิบสี่ไม่ใช่ของเขาลูก ใส่ไว้เลย ไม่เผ็ดมากกลางๆ ได้เลยครับ
อ๋อนี่มีแจกบัตรคิวด้วย
ครับ
ดูท่าตำซะก่อนไร้เทียมทานมาก
ผมของตาเจ้าเลย
หยิบได้เลยนะครับนี่ดูลูกค้าหยิบกันนะครับ
ไหน
หอปูเปอร์นี่ก็มาชั่งคือขีดละสี่สิบ
ใช่ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าเขาอยากกินอะไร
อ๋อเลือกเอาเลยตามใจชอบ
ใช่ อยากแบบไหน ยังไงแล้วแต่เลย
หยิบตะกร้าเลือกได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวขอให้ก่อนเกะกะลูกค้า
ตั้งเองค่ะลูก ร้อยสี่สิบบาทนะคะ
นี่โอ้โหแถวยาวมากเลย
เบอร์ยี่สิบเก้าลูก
นี่
หยิบได้เลยครับ
หยิบตะกร้าเลือกได้เลยนะครับ
ขีดละสี่สิบบาทรวมได้ทุกอย่างครับผม ของหนูเปรี้ยวหวานใช่ไหมลูก อันนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับ ร้อยสี่สิบค่ะลูก เบอร์สามเก้า
หยิบได้เลยครับ
สองร้อย
เหลือจะคิ้ว
เนื้อ
นี่หยิบได้เลยนะครับ
วันนี้คนสวยปิดหน้าปิดตาปิดหมวกมาหมดเลย
คนสวยอายกล้องด้วย
เท่าไหร่ก่อน
สองร้อยยี่สิบค่ะ
นี่หยิบได้เลย โหอันนี้เท่าไหร่ครับนี่
เท่าไหร่ลูก สองร้อยสิบบาท ต้องถามต้องถามลูกค้าเองราคา
โอ้โห
เพราะว่าแม่ค้าไม่เคยจำเลย
เขาเรียกตำอะไรนี่เกือบล้นโคกแล้ว
เหลา
เหลา
เมื่อกี้สี่ร้อยกว่าแต่ว่ามีไปละ
เหรอ
โลกว่า
โหตำทีเกือบเต็มโคก
เอาขึ้นมือนั่นเด้อ
ครับ
เอาเหมือนมือนั่น
ได้เลยค่ะเอาเหมือนเดิมนะคะ แซ่บเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่เผ็ดมาก
ไม่
แสดงว่าลูกค้าประจำนะแม่ค้าจำได้
จำค่ะเอาประจำกิน ไม่เคยต่ำกว่าสองเลย
<laughs> นี่โอ้โหถุงใหญ่มาก
ร้อนเหรอลูก
น้องน้อง ต่อมาเบอร์อะไรลูก สามหกครับ เอากลางไหมคะหรือว่ายังไง
นะตำเหล่าซิ่งแสบดากนะวันนี้บัตรคิวกระจายเลย
หยิบได้เลยของตัวเองนี่ค่ะ
คนเยอะมาก สั่งหรือยังครับตะกร้าด้านนี้เลยครับ
เราเราต้องหยิบเลยค่ะเดี๋ยวให้
แล้วก็หยิบเลือกเอาเลยครับ
อยากกินอะไรหยิบเอาจ้ะ
ใช่เลยค่ะ
ตัวหนีบตัวหนีบหมดนี่ดีด้านนี้ครับ
จะจะกินอะไรได้บ้าง
อยากกินอะไรหยิบเอานะคะไหนไม่กินไม่ให้ไม่หยิบนะครับ
อันไหนไม่กินไม่ต้องหยิบนะ
เอาไว้ให้คนอื่นกินนะครับ
เห็นนะเธอ
นี่หยิบเลือกตามใจชอบตะกร้าด้านนี้เลยครับ
ได้เลย สแกนด้านหน้าได้เลยนะคะ อันนี้ร้อยยี่สิบลูกหนึ่งแปดนะ เอายังไงลูกวันนี้ เหมือนเดิม เหมือนเดิม รถจัดจัดเลย จัดไปค่ะ
อืม
ได้ค่ะ ใส่ได้เลย
ห้าตะกร้าก็ใส่ได้ครับแม่ค้าบอก
ดีใจเลยค่ะ
<laughs> นี่
อ่า
นะเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่น่าสนใจนะครับอยู่
สามหก สองเก้า สองเก้าของใครครับ
ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับร้านนี้จะขายทุกวันนะ อันนี้ไปคิวที่ยี่สิบเก้าแล้ว นี่ให้ดูแม่ค้าให้ดูแม่ค้า
นั่งรอได้เลยนะ มีที่นั่งครับ
ช่างได้เลยครับ
น้ำหนอมาดูให้พี่หน่อยลูก
จ้ะพี่เดี๋ยวดูให้
แป๊บนึงนะคะ
ของพี่อันนี้สองร้อยสี่สิบจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รวมหนู
นี่ด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้สองร้อยสี่สิบนะคะอันนี้ร้อยยี่สิบเป็นสามร้อยหกสิบจ้ะพี่
มาตำพวกเดียวกันใช่ไหมคะ
ตามเข้าด้วยกันใช่ไหม
พวกเดียวกันค่ะ ได้เลยกินนี่กลับบ้านคะ
จ้ะอันนี้ของพี่เบอร์สามเจ็ดนะคะ
กินนี่กลับบ้านเลย
ทอนที่นี่ค่ะ
ได้เลยใส่ถาดนะคะ
มากี่คนคะ
มากี่คนคะเตรียมอาวุธให้ทันของหนูเบอร์อะไรลูก
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้านะคะ
อันนี้อันนี้คิวไหนแล้วครับ
อันนี้ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าพอดี
ได้
ใส่ไหม
จานทานเลย
อ๋อ หยิบตะกร้า
นี่
ของหนูเปรี้ยวหวานใช่ไหมลูก
นี่ครับตะกร้าเอาได้เลยครับ
เป็นรสอีสานเนาะ
พออยากกินรสชาติไหนสามารถสั่งได้เลย
ขอโฟมหน่อยลูก ใส่โฟมหรือใส่ถาดลูก ใส่โฟมมาไปเลย ใส่ถาดเอามาคืน หยิบได้เลยนะ
ตะกร้าด้านนี้เลยครับโอ้น่ากินมาก
ขอบคุณนะคะ นี่พรีเซนเตอร์
<laughs>
เบอร์อะไรต่อครับ โอเคค่ะสามเก้านี่ลานี่วะจะเมนรับรองว่าให้เพียรค่ะ
ช่างได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เบอร์สามหนึ่งนะคะร้อยห้าสิบของนี่นะว่าเพชร
เวลาตำต้องถอยนะ
ใช่ไอเด็ก
น้ำปลาร้ายังหอมเหมือนเดิม นะมีใครเคยมาทานร้านนี้แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ นะจากพี่หนุ่มเคยมาถ่ายไปรอบที่แล้วนะ
หยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ สวัสดีจ้า หยิบใส่ตะกร้าได้เลย อร่อยที่ครกถึงได้ออกไปนะคะ
ว่านครับก้อนไม่ค่าทางไหนอ่ะ
ง่วง
<laughs>
โอ้วันนี้มีมีเส้นมะละกอด้วย
ลูกค้าเรียกร้อง
อ๋อ
หมดทุกวันเฉยเลย
น้องบอกซอยมะละกอจนมือหงิกแล้ววันนี้
สามเก้าครับผม ขอบคุณค่ะ หนึ่งแปด รสจัดไหมลูก จัดนะ
มาได้เลยครับ นี่ <laughs> พอดีลูกค้าที่ร้านเยอะมากนะ นี่มุง นะ มุงร้าน ร้านแทบแตกนะ
หยิบเองช่างเองเลยครับ พอใจเท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ อันนี้แปดสิบบาทนะคะ ปั๊บ เบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะ
จะมาเอานะ
จำเอานะคะ เอารสจัดไหมคะ
เอาขนมจีนสิบบาทเบอร์อะไรคะไม่จัดค่ะ
ได้ค่ะแปดสิบจำเอานะ
เบอร์หนึ่งแปด เบอร์อะไรคะ สามเอ็ด สามเอ็ดแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวได้แล้ว รอแป๊บ หยิบได้รวมได้นะคะตอนนี้ว่างอยู่นะ
วางจริง
ว่างมันตอนนี้น้อยมากเลย เมื่อวานนี้โอ้โห จ้า อันนี้ร้อยหกสิบบาทนะคะ ยี่สิบสาม ตำป่า เอารถยังไงเอ่ย จ้ะ
เผ็ดกลางค่ะ ไม่ไม่เน้นเปรี้ยว
อ๋อหวานนำนะคะ
พี่ไม่ได้หยิบเส้นส้มตำ
หยิบได้เพิ่มได้นะคะหยิบช่างได้เลย
เส้นมะละกอ
เออเส้นมะละกอ
<laughs>
สิบแปด หยิบเลยลูกหยิบเลย สามเจ็ดสามเจ็ดนี่เลยจ้ะกำลังลูก หยิบเลย อีกไม่นานแม่ค้าไม่ว่างแล้วนะมันจะยาวแล้ว หยิบเลยเดี๋ยวรอนาน
หยิบเพิ่มได้ใช่ไหมคะของพี่เมื่อกี้
ได้ค่ะของของพี่เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์สามเอ็ด
ขอสามเอ็ดหน่อยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องก็ให้ แป๊บนึงนะคะพี่ นี่เลยจ้ะ จ้ะ เลยโอ้ยร้อน
ร้อน
สามเจ็ดเราจัดไปนะ
ของพี่เบอร์อะไร
ช่างเลยครับ
เบอร์ยี่สิบสาม แป๊บนึงนะพี่
ร้อยแปดสิบบาทด้วยค่ะ สามสิบเอ็ด ระวังพริกนะครับ
นะอย่างมาสองคนใครอยากกินอะไรก็สามารถหยิบเลือกกันได้เลยนะครับ นี่
สามสิบเจ็ดโต๊ะจัด เอาเลย
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าแบบกินหลายๆอย่างนะ ช่างน้อยขีด <laughs>
เขากินบ่อย กินน้อยแต่กินจริงๆกินน้อยๆแต่กินจริงๆหยิบเลยครับผม
กินทุกวัน เอาตะกร้าหยิบช่างได้เลยครับ
อยากกินอะไรหยิบเอานะครับ
ขีดละสี่สิบบาทครับ
รวมเอาเองเลยอยากกินเท่าไหร่หยิบเอาครับ
นี่ตะกร้าครับ
นะกินนี่ ขอถาดด้วยลูก ได้เลยได้เล
รวมนะลูกค้า
แปดสิบนะครับ สองสี่
อ้าวเธอมาทำไมไม่อยู่กับแม่ ร้อยเดียวเหรอ
เต็มครก
โอ้ตรงนี้เท่าไหร่อะครับ
อันนี้เท่าไหร่คะลูกค้า
สาม เท่าไหร่วะ สามร้อยบาท
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบโอ้เป็นถาดเลย
ถาดเดียวเหรอของเขาอะน้ำไม่ใช่ละสามร้อยหกสิบ
เห็นไหม
นี่มันต้องมีอีก นี่
มันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่สามร้อยหกสิบแม่ค้าบอก
อืม
มันต้อง
มันต้องอลังการอ่ะ
ล้นครก <laughs>
ไปพูดสองรอบเลย
นี่ อือหือนี่มันถึงจะใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่มันต้องแบบนี้แม่ค้าบอกสามร้อยหกสิบบาท มันต้องจกแบบนี้
ของหนูแปดสิบบาทนะลูก ขอโทษนะลืมดู เบอร์หนูสามเก้านะลูกนะ นี่ครับสามร้อยกว่าต้องอย่างนี้
นี่สามร้อยหกสิบมันต้องอย่างนี้ นี่ของจริงของจริง ลูกค้าก็ไม่ทวงเลยนะ
ยิ้มได้ตลอดครับลูกค้าที่นี่
อือหือ นี่ทานกี่คนนะครับ อย่าบอกว่าคนเดียวนะ อ๋อ นี่โอ้โหถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นี
นี่เลยพรีเซนเตอ่ร์ตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดไม่น่าใช่นะ โอเค สองสาม สองสาม ยี่สิบเจ็ดของใครครับ ผ่านก่อนนะขอยี่สิบสามก่อนนะ ยี่สิบสามแล้วจัดไหมครับ กลางๆ
เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ
สามเก้าโอนแล้วนะคะเดี๋ยวมาเอานะ
ได้ลูก เอาหรือเอาแล้วยังไง
ไม่เผ็ดมาก
หยิบได้รวม ได้ทุกอย่างนะครับ หยิบเลยครับ ได้ครับ อยากกินอะไรก็หยิบเอาเลยครับ จ้า ค่ะ สแกนด้านหน้าได้เลย
อันนี้คือต้องชิมทุกครก
ต้องมั่นใจทุกคนถึงจะได้ออก
ตำเสร็จอิ่มพอดี <laughs> อิ่มน้ำส้มตำ
ใช่
เป็นโรคกระเพาะเลย กินเผ็ดจัด
นี่
ขอบคุณมาก
ย่างหอม
ปลาร้าหอมมาก
ใส่ถุงนะคะ
เจ๊แกต้มเอง
นี่อ่าโอเคครับฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะเป็นเอ่อตำเหลาซิ่งนะครับแสบดากนะครับพิกัดอยู่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับนี่ตักรวมได้ทุกอย่างขีดละสี่สิบบาทโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยี่สิบเจ็ดสองเจ็ดสามหนึ่งช่างเลยลูก เอาเก็บกลาง ได้ครับผม ของหนูร้อยห้าสิบบาทนะครับ เบอร์สามหกนะลูกนะ